นายป.1เหรอเว้ยแต่เราเป็นเพื่อนกันได้เราป.5ไม่เป็นไรหรอก
แต่โรงเรียนเราห้ามเป็นแฟนกัน
ใช่หรอ
ใช่
อุ้ย ใครขับเฮลิคอปเตอร์
ฮะ โฮลิคอปเตอร์ พี่
ว่ากูพูดถูกนะ
พี่สาวเล่นเกมต่อสู้เป็นไหม
เป็นจ้ะ
ฉันก็เล่นเป็นจ้ะแต่ว่าฉันเล่นเก่งมากกว่า
ก็จริงเหรอจ๊ะ
จริงจ้ะ
โชว์สเต็ปหน่อยได้ไหมจ๊ะ
สเต็ปคือว่าอะไร
มันแปลว่าทุ่งหญ้า
Yes yes yes
ดาบเหรอพรุ่งนี้หนูหยุดวัน
ยาวเลยเที่ยวเดี๋ยวเที่ยวนับ1 2 3บ้าอยู่
อุ้ย
เฮ้ย นายไม่ Robux เรานายไอหัว
ใส่บิกินี่อ่ะใส่บิกินี่ไปเล่นน้ำหรอ
สวยไหมคะ
เซ็กซี่มากอ่ะบิกินี่
เรามองใกล้ๆดูเรามองใกล้ๆดู
เรา จริงครับพี่เฟิร์นจริงครับ
เซ็กซี่มากอ่ะแบบผู้ชายเห็นแล้วจะมีอารมณ์นะเนี่ย
ใช่เห็น
มันเอาไว้มัดใจ
เห็นแล้วห้อย
หอยโพพี่แบงค์ค่ะ อุ้ยเขาตกใจอะไรกูปะวะ
พี่ซีดเข้าเปล่า ครับว่าไงครับ
สวัสดีครับผมพ่อเพทำรายการเหรอครับ
ขายมาเอาไหม
ดูดมาครับ
มีมาโบกินจู่เอาว่ามีแค่กินเดียวนะ
เหม็น
เกลียดเสื้อไหวเฮีย
ทำไมวะ มันผิดตรงไหน
ใส่ปกติเห็นแล้วเสียวแต่ใส่ขนเข้าไปอะห้อย
บอย
Girl, what happened to your avatar?
แบงค์มาดูที่แบงค์ สุดเซ็กซี่
Sunny, Sunny, look at that avatar. Look at her avatar.
เฮ้ยแบงค์เหมือนกูจะได้เป็นที่รับความสนใจนะเห็นปะกูได้รับความสนใจเห็นปะ
ไม่สนใจก็แปลกไรควายดูแต่งตัวอุบาทจัดชั่วอย่างนี้
กูน่ารักขนาดนี้
I like the hair. I like the hair.
มิงกะลาบา มิงกะลาบา Where you come from?
Put it inside. Put it inside.
อ๋อฟิลิปปินส์
Yeah, I'm Australia.
I'm Pedro.
อ๋อเปรู I'm Thai. I'm from Thailand.
You're from Thailand?
Yeah.
Up like kamlai.
<laughs>
Ay, sorry, sorry.
คืออะไรวะ ไอ้เหี้ยรั่วแล้วแม่งดูดิ
Pinasong rabing naneng. How are you? Ok, ok, ok. Ay, ay, ay. Ay, naman ay.
เฮ้ยแบงค์หาเหยื่อไหมเพื่อน นี่ตรงนู้นไม่เห็นเนี่ยตรงนั้นไหมคนที่นั่งอยู่โซฟา
This is a sport. Yeah, say something ว่ะ
มึงปล่อยเด็กให้เติบโตไอ้เฟิร์นมานี่มือทำอนาคตเด็กเสื่อมเสีย ไอ้เหี้ยตัวอุบาทออกมาเดี๋ยวนี้
อุ้ยอะไรอ่ะตรงนั้นน่ะรถรางเหรอคืออะไรแบงค์ตรงนั้นอ่ะ
พ่อมึงดูกูซูเปอร์แมนว้าว
เฮ้ยเราไปจอดตรงไหนดีวะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลโรมิงกันละปะ
สนุกวะ
Hey, what's up?
Yo yo.
You're the Thailander, right?
What? Oh yeah yeah yeah.
You're the Thailander.
อ่ะฮะ
Thailand? Ni hao.
ดู
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
Yeah.
ไอเสื้อตรงกลางมันคุ้นๆทรงผมมันใช่
Because I like that.
พ่อเธอไอ้เหี้ยอุบาทกูออกแล้วไอ้สัตว์